นในยวนตนาบานของประเทศเสียงยนนะเดี๋ยวสิพาไปเกนนี๊บบันเดี๋ยวก็มากกระเจี๊บ,บไปต้มน้ำกระเจี๊บกินไปทางไปกันเลยอุกปก,ก่อนเกี๊บก็บมีมีตัดก็มีมีตัดอะไรข้อเมียเข้อเมียเดี๋ยวสิตัดสายแล้วสิไปตัดอัน,นตัดควนมันยาวๆนะ ระบาดกลับบ้านและสิพิตัดป่ายตูี่วะน,น่โอเจ็บยุ่อหน้าบ,บ้านมืดเนาะยืนอยนี่นนนนนน ต้นนี้กันมีก่อนนี้กันมีนะามากเป็นแล้วนี่นะนี่ต้นน้อยๆมากน้อยๆ แล้วเดี๋ยวไปใจเอาแกนทางไหนออกเอาเต็เปลือกทางนอกตอนนี้เขากำลังสีซ้อมซ้อมอันนี้ปอกปอกแบบนี้จะปอกง่ายก่อนใี่มานนั่นสินะเดี๋ยวแกนทางในมันจะหลุดปอกง,ง่าย Ai nai nai

lô mỏ cho bà này hay cháu hết xuẩn như nào bạn nó Đây cháu bê bừng. <laughs> <laughs> hết xuẩn thả Chào xin mê tử Cần tôm subscribe cho เอาร้งหัวใจก็เห็นนั่นเพากนั่นเบี้ยนน้อยขอยยังโบกเจ้าโบกหัวเจ้ามาเอาไปฟังไว้นานมากมีเกณฑ์ก่อน เขาเนี่ยเลยไปยำๆไปเกะียเกลียนมันลงมันจึงเป็นหลายจนนะทุกคนคืล <c ười> อล้นน้องกูว่าอ้าวผิดสังเกตตังนั้นกูคืกูว่ากูจะไปนั่งกูกูได้บึง กันน่ะเปนพนางเห็ดกระปุ้นน่ะน้ำซีนเปุ่นกรเห็ดมีกะทีไปเนี่ยไปสมัครลูกหลานชุมกันอ่ะอืมไม่อยู่คนพนางคนไหนไม่เ,ป,เ,มเป็นพนางแบบเตาหูเขาเล่นโอแล้วลูกหนะล,กลานเขาจะป,ปุ่มคันเราเห็ดแล้วก็มาเพิ่มกันนย่ครับ เสียนอะมากอันนี้ฮะมันเป็นเสียนนี่เียนเป็นเสียนเสียนตำมืออยู่นี่นี่หนักบอมันเป็นเสียนเฉยๆเป็นคลายฮนะน่ะคือไม่ไพ่อ่ะมือเบรนี่บอเป็นไงอ๋อมันใส่จะใส่ถือใส่ถือดิ โบอบงางเธอเขาเอาอันี่เหรียญไปตีได้ไเลยเหรียญแบบอันเหรียญเก่านะเออเก็เหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญได้ในน่ะแล้วมันบ่นี่ยนะม,มันโบ,นนโบด่างจะซื้อหยวนกับพอตูนะั้นเออ<ะ>ก็พอตูนะั้นตั้่หนึง่งตัวนู<ม>้นยนิ<ะ>่แล้วเดี๋ยวนี้ฮะมันมีอะไรเดี๋ยวนี้นั่นอัอนละหนึง่งอัน ตัวหนึ่งกูชื่อคูหนึ่งขูดเจ่าเซี่ยหงอ้อน,น,นบอกจักเมนกับปีนเนียนอยู่ใช่เห็นเดี๋ยวนี้เขาจะเอามาขายวงละแสนต่อสองแสนไปไหนเขเพราะว่าเขาพลังเดียร์ ไปฮอดแปนมองปายค้าเวซื้อนมแล้วค่ะค้าเวเซนั่นมันรถแดงไปแล้วสกูเข้าไปเบิร์ดลังมันได้ยางเข้าไปหอ้องคนเดียวบอกห้อ,องผันติดใกล้เราลงมาซิ่งแดดไปแล้วคือนี่ น่ะนะเมื่ออาเม,มานอนเออเอาบนนอนอยู่นะนอนแล้วนอนเดึกนะมาพี่นะโอ้โหเ่นมาเบดปีนันเข้ามาเออป้าป้า,ปาเออป้าอยู่นี่ะแะเะมาเข้ามาเข้ามาเสนลิงกับลิงเปิดขอประตูประตูก็ไม่ตู้มันไขตู ห้ท่านเหมือนกันห้าวซิน,นี่เป็นโคกันยังโคตรสิ่งครับหมดใจหมดใจไปดึงสิ่งโค่กันนั่นเลยนขานาดอาบน้ำให้ตอนเช้ายังบอกให้พออาบ <Nhạc> <Nhạc> Chào hả cháu hả nà cháu hả nà chìm đây bò Hãy Nè cho สมุนสมุนประตูร้ายหลายหลายซีบได้ไปเห็ดน้ำกระเจี๊ยบ ว่าซิจืดนั่นขาต้มจืดขาต้มกินคิดยากอันนี้เขากำลังซิเห็ดน,นั่นน้ำกระเจียบใส่ใบเตยแล้วก็ใส่กระเจียบเดี๋ยวไปเบื่ออันหม้ออันนี้เขาต้มนน้ำตาลใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือน้อยนึง Ham ham

เงี้ยเขต้มมันเนี่ยปูนถนัดเขาจะออกมาจืดอ,อันนี้เขาได้เขาต้มตอนนั้นมาเลยจืดเขาต้มเนี่ย ลองเสิมืะเขากะก,กรอบกรอบคือแซ่บมัน,มน แทบอยู่แหละมันจะเป็นกรอบๆการคือขัดต้มเผ็ดแล้ว,วมันกรอบ กินน้ำกระเจี๊ยบนิ่งตัดยาแป่งจักินน้ำกระเจี๊ย เช่นใดสมบัต